สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวในโลกคริปโตกันนะครับ มาฉีกหน้ากาก หาตัวการที่อยู่เบื้องหลังกราฟราคาเหรียญที่แบบพุ่งขึ้นไปสุดๆ แล้วก็ดิ่งเวลงมาในพริบตาเดียวเลย แล้วมาดูกันว่าจริง ๆ แล้วใครกันแน่ที่ได้กำไรไปเต็มๆในเกมนี้ ไปดูกันเลยครับ
กราฟหน้าตาแบบนี้เนี่ยน่าจะคุ้นตานักเทรดหลาย ๆ คนเป็นอย่างดีเลยใช่ไหมครับ พอมีเหรียญใหม่ออกมาปุ๊บนะ โอ้โห กราฟนี่พุ่งเป็นเส้นตรงแนวขึ้นไปเลย แต่ว่าเรื่องมันไม่ได้มีแค่นั้นละสิครับ
คือที่มันน่าทึ่งกว่าการพุ่งขึ้นเนี่ยก็คือความเร็วของมันเนี่ยแหละครับ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากแบบภายในไม่กี่วินาที ไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง คือคนส่วนใหญ่ยังไม่ทันจะตั้งตัวเลยด้วยซ้ำราคามันก็ดิ่งกลับลงมาแบบน่าใจหายเลยครับ ทีนี้คำถามสำคัญเลยก็คือ ในเมื่อคนทั่วๆไปอย่างเราๆเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสได้ซื้อในราคาเปิดตัวเลย แล้วใครกันล่ะครับที่กวาดกำไรมหาศาลไปได้คำตอบก็คือสิ่งที่เรียกว่าบอทนั่นเองครับ
เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันก่อนเลย มาดูกันที่มุมมองของพวกเรา คือในฐานะนักลงทุนทั่วไปเนี่ย เราเห็นอะไรแล้วรู้สึกยังไงกับปรากฏการณ์แบบนี้กันแน่
เรื่องมันก็มักจะเริ่มแบบนี้เลยครับ คือมีโปรเจกต์หนึ่งสร้างกระแสเก่งมาก ทำให้เกิดอาการ FOMO หรือว่ากลัวตกรถกันทั่วบ้านทั่วเมือง พอเหรียญเปิดตัวปุ๊บ ราคาพุ่งไปเลย 10 เท่าในพริบตาเดียว ข่าวนี้กระจายว่อนไปหมดเลยทั้งใน Twitter ใน Telegram แต่ประเด็นคือกว่าคนธรรมดาธรรมดาจะกดทำรายการซื้อได้เนี่ย ราคามันก็ไปไกลลิบแล้ว แล้วแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับ ก็มีแรงเทขายมหาศาลตามมา ทิ้งให้คนที่เพิ่งกระโดดเข้ามาด้วยความหวังเนี่ย กลายเป็นชาวดอยไปโดยปริยาย
และนี่แหละครับ ตัวการที่อยู่เบื้องหลังความโกลาหลทั้งหมด ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า sniper bot กัน
ถ้าจะให้พูดง่าย ๆ เลยนะครับ Sniper Bot เนี่ยมันคือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำอย่างเดียวเลย คือการเป็นคนแรกที่ได้ซื้อเหรียญคริปโตตัวใหม่ทันทีที่มันเปิดให้ซื้อขาย คือมันถูกตั้งโปรแกรมมาให้ตรวจจับ แล้วก็ส่งคำสั่งซื้อแบบในเสี้ยววินาทีจริง ๆ ซึ่งเป็นความเร็วที่คนธรรมดาอย่างเราๆไม่มีทางทำได้เลยครับ
พอมีเจ้าบอทนี่เข้ามา สนามแข่งขันมันก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ คือจากเดิมที่แข่งกันว่าใครคลิกเร็วกว่า ใครได้ข่าวไวกว่า ตอนนี้ไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว มันกลายเป็นการต่อสู้กันของบอทกับบอทครับ ใครมีบอทที่ฉลาดกว่า เร็วกว่า และที่สำคัญคือยอมจ่ายค่าแก๊สแพงกว่า คนนั้นก็ชนะไป
ทีนี้เรามาเจาะลึกกันอีกหน่อยดีกว่าครับ ว่าอะไรคืออาวุธลับ คือความได้เปรียบทางเทคโนโลยีที่ทำให้บอทพวกนี้ มันแทบจะ
ไร้เทียมทานเลยก็ว่าได้
ดูความแตกต่างนี่สิครับ มันคนละเรื่องกันเลย ฝั่งนักลงทุนทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยใช้เน็ตสาธารณะ ก็คือเน็ตบ้านธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ แล้วก็ต้องมานั่งคลิกเองบนหน้าเว็บ แต่ฝั่งบอทนี้สิ เขาใช้สิ่งที่เรียกว่า private node ซึ่งมันเร็วกว่ามากๆ เหมือนมีท่อส่งข้อมูลส่วนตัวเลย แถมทุกอย่างเป็นอัตโนมัติ เตรียมคำสั่งไว้ล่วงหน้าหมดแล้ว และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือบอทมันไม่ได้รอข้อมูลอัปเดตจากหน้าเว็บเทรดเหมือนเรา แต่มันไปเฝ้าดูที่ตัวบล็อกเชนโดยตรงเลย แล้วก็ยอมจ่ายค่า gas fee แบบแพงสุดๆ เพื่อติดสินบนแซงคิวทุกคนครับ
โอ้โห คำเปรียบเทียบนี่คือเห็นภาพชัดเจนที่สุดเลยครับ มันเหมือนกับเราเนี่ยกำลังขับรถอยู่บนทางหลวงสาธารณะ ช่วงเวลาเร่งด่วน รถติดแหงกเลย ในขณะที่บอทเนี่ยมันมีทางด่วนส่วนตัวโล่งๆ วิ่งฉิวไปเลยครับ มันเทียบกันไม่ได้เลยจริง ๆ เอาละครับ เราจะลงลึกไปอีกขั้นหนึ่งนะ เพราะว่าการต่อสู้ที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นบนหน้าจอเทรดที่เราเห็นกัน แต่มันเกิดขึ้นและจบลงไปแล้ว ก่อนที่เหรียญนั้นจะโผล่มาให้เราเห็นด้วยซ้ำไปครับ
หัวใจสำคัญของบอทเลยนะ คือการที่มันไปเฝ้าดูสิ่งที่เรียกว่า mempool ครับ ให้ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่า mempool เนี่ยมันเหมือนกับห้องพักรอของธุรกรรม คือทุกคำสั่งจะมาพักรออยู่ที่นี่ก่อนที่จะถูกยืนยันลงบนบล็อกเชน ทีนี้บอทมันฉลาดครับ มันไปดักรออยู่ในห้องนี้ พอเห็นธุรกรรมสร้างเหรียญของผู้พัฒนาโผล่เข้ามาปุ๊บ มันก็ลงมือทันที ซึ่งมันคือการเห็นอนาคตก่อนที่คนอื่นจะรู้ว่ามีเหรียญนี้เกิดขึ้นมาบนโลกซะอีก
ไทม์ไลน์นี้จะทำให้เห็นภาพความเร็วที่มันน่าเหลือเชื่อมาก ๆ ครับ ดูนะครับ 0 มิลลิวินาที ธุรกรรมสร้างเหรียญของผู้พัฒนาเข้ามาใน mempool ผ่านไปแค่ 1 มิลลิวินาที บอทตรวจเจอแล้วครับ 2 มิลลิวินาที บอทส่งคำสั่งซื้อของตัวเองตามไปทันที พร้อมกับติดสินบนค่าแก๊สแบบมหาศาล และพอถึงประมาณ 100 มิลลิวินาที คนที่สร้างบล็อกก็จะเอาธุรกรรมของบอทเนี่ยไปต่อท้ายธุรกรรมของผู้พัฒนาทันทีเลย ในขณะที่พวกเราคนทั่วไปต้องรอไปอีก 5,000 มิลลิวินาทีเป็นอย่างน้อย กว่าจะได้เห็นเหรียญนี้โผล่ขึ้นมาบนเว็บเทรด คือเกมมันจบไปตั้งแต่เสี้ยววินาทีแรกแล้วครับ
ทีนี้เรื่องที่น่าสนใจก็คือ คนที่เดือดร้อนจากเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่นักลงทุนรายย่อยอย่างเราๆนะครับ แต่มันยังส่งผลกระทบโดยตรงไปถึงตัวผู้พัฒนาโปรเจกต์เองด้วย แม้ว่าเขาจะมีความตั้งใจดีก็ตาม
คือเรื่องมันน่าเศร้าและน่าเจ็บใจตรงนี้แหละครับ แม้แต่คนสร้างเหรียญเองเนี่ย ก็ยังซื้อเหรียญของตัวเองในราคาเปิดตัวไม่ทันบอทเลย สุดท้ายก็ต้องกลับไปซื้อเหรียญในราคาที่บอทมันปั่นขึ้นไปแล้ว คิดดูสิครับ เท่ากับว่าเสียทั้งเงินทุนของโปรเจกต์ แถมยังเสียเปรียบตั้งแต่เกมยังไม่ทันเริ่มเลยด้วยซ้ำพอผู้พัฒนาเขาพยายามจะหาวิธีป้องกันนะ ก็เหมือนเจอทางตันไปหมดเลยครับ จะค่อยๆ เพิ่มสภาพคล่องเหรอ ก็โดนหาว่าไม่โปร่งใส แถมบอทมันก็ยังชนะอยู่ดี งั้นแบนกระเป๋าบอทเลยไหม อ้าว ก็ไปขัดกับหลักการกระจายอำนาจของคริปโตอีก งั้นจำกัดจำนวนซื้อต่อคนดีกว่า บอทมันก็แค่เปิดเป็นร้อยๆ กระเป๋ามาซื้อ ง่ายนิดเดียว หรือสุดท้ายยอมสละสิทธิ์ในสัญญาเพื่อสร้างความเชื่อมั่น ก็กลายเป็นว่าถ้าโปรเจกต์มีปัญหาอะไรทีหลัง ก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้อีกเลย คือมันจนตรอกไปหมดเลยครับ
มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับ ทีนี้เราจะเอาเรื่องราวทั้งหมดมาต่อกันเป็นภาพใหญ่ เพื่อให้เห็นวงจรอุบาทว์ของ FOMO ที่มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า
นี่แหละครับ วงจรชีวิตของมัน เริ่มจากข้อ 1 โปรเจกต์สร้างกระแสสร้าง FOMO ประกาศว่าจะเปิดตัวแบบแฟร์ๆ 2. พอผู้พัฒนาเพิ่มสภาพคล่องปุ๊บ มันก็เหมือนเป็นสัญญาณเปิดตัวบนบล็อกเชน 3. บอทที่ดักรออยู่ก็เข้าโจมตีทันทีเลยครับ ซื้อเหรียญในราคาต่ำสุดได้ไป 4. การซื้อล็อตใหญ่นั้นทำให้ราคาพุ่งทะยาน ยิ่งกระตุ้น FOMO ของคนทั่วไปเข้าไปอีก 5. พอคนแห่กันเข้ามาซื้อ บอทก็เทขายเหรียญทั้งหมดในมือทิ้ง ทำกำไรมหาศาล และสุดท้าย 6. ราคาก็พังครืนลงมา ทิ้งให้นักลงทุนที่เข้ามาช้า ติดอยู่บนยอดดอย เป็นวงจรที่ทำลายล้างจริง ๆ ครับ
แต่ถ้าจะมองให้ลึกลงไปนะคะ จริง ๆ แล้วบอทมันไม่ได้สร้างความต้องการที่จะเป็นคนแรก หรือความโลภขึ้นมานะ คือสิ่งเหล่านี้มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้ว แต่สิ่งที่บอทมันทำก็คือ มันเป็นเครื่องมือที่ทำให้การกระทำนั้น มันสมบูรณ์แบบขึ้นมาในระดับที่เหนือมนุษย์ จนคนธรรมดาไม่มีทางสู้ได้เลย และสุดท้ายนี้ก็มีคำถามสำคัญที่ทิ้งไว้ ให้เราได้ขบคิดกันครับ ว่ากันว่าหัวใจของเทคโนโลยีบล็อกเชนคือความโปร่งใส ทุกคนสามารถตรวจสอบได้ แต่ถ้าวันหนึ่ง ความโปร่งใสนั่นแหละ ที่กลับกลายเป็นช่องโหว่ให้คนเอาเปรียบกันได้ แล้วเราจะสร้างความยุติธรรมที่แท้จริงขึ้นมาในโลกการเงินนี้ได้อย่างไร